สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะ
นี่ YUMEYA ครับ สาขาพัทเทอร์มินอล21 พัทยาครับ
ใช่
ที่นี่เนี่ยที่เรามาถ่าย Ichiban Kuji เทปแรกเลย แล้วก็เราได้ของกลับมาด้วยใช่ไหมลิงทองตัวใหญ่พี่โบ
โอ้คลิปแรกเลยนะน่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเปิดอะไรเดี๋ยวเราไปดูร้านกันไป
ไป
วันนี้เราก็มองดูแล้วนะครับ ว่าอย่างดราก้อนบอลนี้ก็เล่นไปแล้ว
เคยเล่นแล้ววันพีก็เคยเล่นหูเล่นหลายรอบแล้ว
วันพี่เล่นแล้ว วันนี้เอาใจคนดูครับ
อะไร My Hero เหรอ
My Hero ครับ
ไม่รู้
เนื่องจากว่าพี่โบเนี่ยเรียกว่ามองดูทุกร้านทุกร้านไปหมดแล้วว่าแต่ละร้านเนี่ยมีไม่มีบ้าง
อ่า
ซึ่งในกรุงเทพที่เราดูผ่านๆหลายๆร้านเนี่ยกระดาน My Hero เนี่ยจะหมดเกือบหมด แต่ที่พัทยาเนี่ยกระดาน
อืม
My Hero เนี่ยยังเหลือรางวัลอยู่
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เลยเรามาพัทยากันก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามองมาเล่นกันดูว่า เราจะได้รางวัลอะไร แล้วก็คนดูขอ My Hero กันเยอะมาก วันนี้จัดเลย
อ่า
แต่วันนี้เราจะเลือกกระดานไหนน้องหลิน ดูความเป็นไปได้ว่ากระดานไหนมากที่สุดครับน้องหลิน
โอ้แน่นอนต้องกระดานนี้สิกระดานนี้รางวัลใหญ่เหลือสอง
ประเด็นนี้เหลือสอง
อันนี้แอบซื้อไปอันหนึ่ง
อ่ะขึ้นภาพนิดนึงขึ้นภาพอ่ะกระดานนี้อัตราส่วนจะเหลือ1:20นะครับแต่กระดานนี้
อ่ะต่อ
อืม
อัตราส่วนจะอยู่ประมาณ9:1นะครับ ซึ่งคิดว่า9ต่อเนี่ยน่าจะได้
ค่ะ
วันนี้เลยคิดว่าถ้าเราซื้อแบบโอ้ยซื้อเยอะๆคิดว่าไม่สนุก
อ่ะฮะ
เอาคนละ7แล้วกัน7 1 7 7 2 14 7 3 21แล้วดูที่ว่าคนละ7อันจะได้ไม่ได้อ่ะก่อนที่เราจะไปซื้อฉลากกันนะครับ เรื่องนี้ตรงๆเลยทำการบ้านไม่ดี ไหนใครเล่าได้บ้างขอหน่อยซิเรื่องนี้ยังไง
คือจริงๆอ่ะลินดูมาถึงดูภาค movie มาก่อนแล้วก็ค่อยมาไล่ดูตอนมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮีโร่แล้วมันก็จะมีคัดเลือกว่าใครจะมีแบบเหมือนมี
อ๋อ
skill ฮีโร่ไหมหรือว่าไม่มีซึ่งพระเอกเนี่ยชื่อมิโดริยะใช่ปะ
อ่า อ่า
อ่ะถ้าเกิดพูดผิดก็ขออภัยนะคะก็คือนางเนี่ยมาถึงไม่ได้มีพลังที่เป็นฮีโร่ตั้งแต่แรกก็เลยไปเจอแล้วก็ถูกสืบทอดกันมาเรื่องราวต่างๆก็เลยแบบว่าเกิดขึ้นนะคะแล้วนางก็ได้ไปอยู่ในโรงเรียนที่นางได้ใฝ่ฝันไว้ก็คือโรงเรียนที่เกี่ยวกับฮีโร่นะคะแนะนำให้ไปดูมันมากๆเลย
อืม ใช่
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อโปสการ์ดกัน
เย
อ่าได้ไป
นะครับ
้
ขั้นตอนการซื้อโปสการ์ดไปดูกันไป
อย่า
โอเค
เอาละเราขั้นตอนสู่การซื้อโปสการ์ดกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะได้ของแถมของเรา อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา 380 บาทครับผมก็จะเป็น
โปสการ์ดใบหนึ่งราคา380 บาท
ต้องแลกซื้อโปสการ์ดที่แคชเชียร์นะครับ เพื่อเลือกสุ่มของสมนาคุณนะครับผม ของรางวัลก็จะมีตามใบโปสการ์ดที่มีแจ้งไว้ด้านนี้เลยนะครับ ครับผมราคา 380 บาทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไว้สำหรับเขียนโปสการ์ดส่งนะครับผม
ตอนนี้เราต้องช่วงเวลารับโปสการ์ดกันแล้วนะครับคนละ7ใบ รับแล้ว
ขอบคุณมากครับมา
พี่บอล น้องหลินรับกัน
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรารับโปสการ์ดกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
เอ
มาแน่มาแน่
ช่วงเวลาระทึกแล้ว
มา อ่ะก่อนเลย
ขอเชิญพี่บอลก่อนบ้าง
พี่บอลก่อน
อือหือ เอาอีกแล้วนะ
ไอคนเรามันจะได้ใบเดียวก็ได้เลย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้โหพูดได้
พูดได้
อ่ะโอเคน่าจะครบแล้วอ่ะ
พี่โบ้บ้างอะน้องหลินคนสุดท้ายเดี๋ยวหาว่าแบบ
โอ้ยกลัวว่ามันไปหมดที่พี่บอลกับพี่โบ
1 2 3 4 5 6 7
มือหรือนะมือทองจับไปเลย
อ่ะได้มา มา
เอาสูตรไหนวันนี้สูตรไหน
จะเอาสูตรไหน
สูตรเนี้ยแหละจับมาใช่เลย1 2 3 4 5 6
มันจะเด้งเข้ามือหลิน
เออ
เด้งจับมาเด้งเข้า
มีเด้งด้วยเหรอ
1 2 3 4 5 6 7
เราไป
ไป
โต๊ะสังหารกันดีกว่า
โอ้ยเครียดเลยเว้ย น้องบอมต้องมาแน่นอน
เปิด
1 1
ดี 1
1
1
หนึ่งคืออะไรวะ
1 1คืออันนี้
1 คือ
1 คืออันนี้
อันเนี้ย
เหรอ
1 1คืออันนี้
ทำไมมันเขียนว่าหนึ่งวะ
1กับ 2นี่คือต้องเป็นตัวอักษร
อ๋อโอเคโอเคกูก็
สอน
ต่อ
ตกใจนึกว่ามา
ต้องเป็นตัว
นึก
หนึ่งเลย
อักษร
ว่าได้หนึ่งเลยเหรอ
โอ้กูก็ตกใจหมดเลย
โอ้หลินมองกระดาน
1 2 3
E
E
เฮ้ย
โอ้โหพวงกุญแจ
โอ้โห
ต้องดีดีขึ้นมาดีขึ้นมานะกระดานนี้ต้องดีขึ้นมา
เลื่อนขึ้นมาหน่อยเลื่อนขึ้นมาหน่อย1 2 3
E
E
เฮ้ย
หลินพี่จ่ายเงินให้เอา figure นะ
เอา พวงกุญแจทำไมวะ
A B C D
แป๊บหนึ่งสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
หนึ่ง
1
ไอหนึ่งนี่แม่งทำตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
มาต่อไปพี่บอลค่ะ
บอล ได้สักตัวจบๆกันไป
พี่บอลขยับ
เออให้มันมีผลงานนะ
ถ้าเราได้กันแบบประมาณแบบ2-3ตัว3ตัวคือจบอะ
จบอะเอาตรง
อ่ะมาเดี๋ยวลองดู ปึ๊บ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 หนึ่ง
หนึ่ง
ไอ้เลขหนึ่งนี่มัน
ไอ้เลขหนึ่งนี่ใจมันบ้าบๆเนาะ
จะเอาเลขหนึ่งกันอยู่นั่นแหละอ่ะเปิดต่อ เลข
ปึ๊บเอ้ยยา
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โ
ใจเย็น
โอ้ย
ห
ใจเย็นโอ้
ใจเย็น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไม่ใช่นายฮ้อยไม่ใช่นายฮ้อย ไม่ใช่นายฮ้อยเลย
อันนี้คือเหมือนตบเหมือนพี่โบได้
โอ้โหนายฮ้อย
อะไรได้รางวัลอะไรอ่ะ
B B B B
บีบี บีบีบีโอ้โหระเบิดระเบิด
โอ
ได้
้
ระเบิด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 เฮ้ย
บอมมันอยากได้บอม
ผลงานมาแล้วพี่บอลรอดแล้วมึง
มีผลงานแล้วว่ะ
พี่บอลเก่งมากค่ะ
แกะไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
โอ้โหบอล
โอ้ยังเหลือตั้งเยอะนี่โอ้เพิ่งใบที่สองเอง
นี่
โอ้ยมันดวงดีว่ะมันดวงดี
โอ้โหเปิดต่อเปิดต่อ
โอ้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  ปึ๊บอีโอ้
อีโอเค
เอออีไม่เป็นไร
ยสบายแล้วยังไงก็ได้แล้ว
เฮ้ยทำไมมันหันมามองหน้าเลย
ปึ๊บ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 เอ้ยเอ๊ะเอ้ย้โอ้ย
เอ้โอ ย
พี่บอลมึงเอา
เฮ้ยมาหมดว่ะ
มาโอ้ย
มาว่ะมาว่ะ
โอ้ยมาเว้ยมาโอ้
มา MVP เลยไหมพี่โบเหลือพี่โบเดี๋ยวพี่โบมาติดกันแน่นอน
เอาไปพี่โบมึงจัดการ
เฮ้ยวันนี้นี่พอละรู้สึกสบายใจแล้วขออีกแค่หนึ่ง
คนเราต้องมีผลงานใช่ไหม
ไอ้คนเราต้องมีผล
คนเราต้องมีผลงาน
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วกูเหลือ3ใบสุดท้าย
งาน
สองเฮ้ยสอง
สอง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 อันนี้
อันนี้
ทำไ
สองใจเย็นใจเย็น
แฟม
มมาถึงก็สองเลย
โอ้โหย
คนเราต้องมีผลงาน
จ้า
โหมันชิวๆอะพี่บอลอะ
หนึ่ง
พี่โบ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ไป
ใจเย็นๆ
พี่โบ
ไหนวะ
ได้เหรอ
สองสอง
สอง สองจะ
ถ้าเกิดได้เสียงพี่โบไม่อย่างนี้หรอก
เฮ้ย
สุดท้ายคอยได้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 
คุณลุ้นแทนแล้วว่ะ อึ๊บ
หนึ่ง
หนึ่งพี่โบ
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เฮ้
นี่ ไปลิ้น
กูต้องได
ไปไป
้
ไปลิ้นไปกูเครียดแล้ว
พี่อะไรออกแล้วนะ C กับ D ยังใช่ไหม
ใช่ A B ไปแล้ว
อยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
สี่
เอามาแกะมา
แกะมาเลยเหรน
สู้ๆนะ
ความหวังอยู่กับเหรนสองใบ
เออ
สอง สอง
เก็บใบสุดท้ายไว้เดี๋ยวเปิดพร้อมกันไหม
ได้ได้
เออใบสุดท้ายเปิดพร้อมกันเอาดูได้อะไร
อี
อี
ตอนนี้เป็นตัวอักษรก็ตื่นเต้นแล้ว
อ่ะใบสุดท้ายเก็บไว้เปิดคู่กับพี่โบแล้วกัน
พระเอกของเรามาแล้ว
นี่บอลเปิดหมดเลย
ขาด C กับ D
บอลเปิด
ไอ้ชิวๆอ่ะเอาหนึ่งโอ้ตายแล้ว
โอ้โหดูชิลเลย
โอ้ยตายแล้ว
บอลชิลมากเลยโอ้ดูดิ
โอ้ยพี่บอล โอ้
โอ้ยสองว่ะ
โอ้
ชื่ออะไรวะเนี่ย
เปิดหมดเลยพี่บอลมีผลงานแล้ว
หมดเลยนะ
หวั่นไส้จังเลย
เอาเลย
เอ้ยสองว่ะเอ้ย
โอ
โอ้ย
้
ดีนะกูได้ก๊อตแรกเลย
เลน
โอ้ยกูเครียด ไม่
มึงเก็บไว้ พี่โบสักหน่อยวะสักตัวหนึ่ง
ก็
คุ้มๆหน่อย
อยากได้นะ
สู้ๆโอ้ยพี่โบสู้ๆ
โอ้โห
เอ้
อี
ยเนี่ย
ไออี
ตัวพอเป็นตัวอักษรแล้วมันลุ้นไปคู่ๆไป
เลน
เปิดพร้อมกันเลยป่ะเนี่ย
เปิดพร้อมกันเลย
ไปได้ดิ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามปึ๊บ
โอ้โห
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 ไม่มีผลงาน
มีแล้วไงมีเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไง
จะแบ่งผลงานให้ก็ไม่ได้
เลน
แอบเปิดเองแล้วไง
คนละใบไหมจบกันเลย
ไม่เอาแล้วพี่บอลได้แล้วจบแล้ว
ไม่เรา แบบคนละใบแล้วเราวัดเลย
พี่บอลได้อะไรนะ A กับ B ใช่ปะ
A กับ B โอ้ยนี่มาแล้วนี่ต้องได้ C อีกตัว
อุ้ยมาคู่ด้วย
อยากได้ซีอ่ะซีอีกตัว
นึง
คนละใบแล้วจบเลยตอนนี้เราซื้อโปสการ์ดเพิ่มอีกคนละใบนี่คือสุดท้ายแล้วนะ
สุดท้ายแล้วนะสำหรับคนไม่มีผลงาน
เลนมาเริ่มก่อนเอ้ยพี่เริ่มก่อนดีกว่า
ไม่มั่นใจ
มันจะเข้ามือเหรียญ
<laughs> มันจะเข้ามือ
มองตัวเหรียญมองตัวที่อยากได้แล้วก็มือนำทาง
มันจะเข้ามือมันจะเข้า มือ
C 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 อันนี้เอาออกมาก่อน
มันจะเข้ามือ โอ้โห
โอ้
ถูกนี่อ่ะ
สูตรนี้
สูตรนี้ก็
ส่วนนี้อ่ะ
C
โอเคขอบคุณนะ
ขอ
คืนที่เขาด้วย
ครับ
ครับ
เอาคืนเขาด้วยสิ อ่ะ
อ่ะเจิมก่อน
หลิน โอ้โหเจิม
เจิม อ่ะ
พร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันเลย3 2 1
ดี
ดี
ดีดีดี
ดี กูไม่ได้มีผลงาน
มึงสองหลินมึงไม่มีผลงาน
ไม่มันวิ่งไป ไอ้สัตว์ได้ เฮ้ยกูอยากได้สีอ่ะกูมอง ไม่เปิดดิ
ให้หลินอะไรมึงเนี่ยสอง
นี่ไงหลินแอบไปซื้ออันนึงมันก็ออกแล้วคือจบแล้วไงก็มีผลงาน
เหรอ
หลังคลิป
โอ้โห นี่บอล
มาแตะมือด้วย ขอแตะมือหน่อย
เกลืออย่าแตะอย่ายุ่งเกลือ
ขอแตะมือหน่อย
โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูรางวัลว่าเราได้รางวัลอะไรกันบ้างนะไปดูรางวัลกันไปเอาละครับจบกันไปแล้วครับกับการเปิด
เดี๋ยว
Ichiban Kuji ที่เทอร์มินอล21 พัทยา
พัทยา
ครับ
นะครับผลสรุปคือพี่บอลได้กี่ตัวครับรางวัล
สองตัว
โอ้โหดีใจมากนี่พี่โบได้1ตัวครับน้องหลินครับ
ครับนี่ไงแฟม
แจ็คพอตแจ็คพอต นี่กูเยอะกว่า
<laughs> เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพวันนี้
นะ
เออ
วันนี้ก็นะก็มาเปิด My Hero นะตามนี้ตามคำขอแล้วนะวันนี้น้องหลินไม่มีผลงานเลยแย่หน่อยนะ
นี่ไงผลงานเยอะแยะเลย ไม่มีได้ไงเนี่ย
สร้างหน่อยลูกอ่ะไม่เป็นไรวันนี้เราก็มาเปิดที่นี่แล้วนะครับที่ YUMEYA สาขาเทอร์มินอล21 พัทยานะครับ
ค่ะอยู่
อ่า
วันนี้
ชั้น
2ครับ
ค่ะ
มาวันนี้เราก็ขอบคุณสถานที่นะครับอุตส่าห์มาให้เปิดอีก
โอเค ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็เป็นความทรงจำดีๆเนาะถ้าใครอยากจะมาเปิดมาที่นี่ได้เลยนะครับที่พัทยาสำหรับคนที่อยู่แถบชลบุรีพัทยามาเปิดที่ได้เลย
ใช่ มาเลย
ความทรงจำดีๆเลย
ทำดีๆไม่เอาหน่าหลินไม่เป็นไร
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมอย่างแรกเลยกด Subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
ไม่พลาดตอนต่อไปนะ
โอเคนะครับแล้วที่สำคัญคือต้องคอมเมนต์นะครับ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ให้กำลังใจลินหน่อย
เขียน
คุยกันหน่อยฝากให้กำลังใจน้องสาวด้วยครับ
นะครับฝากนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปจับที่ไหนแล้วมาดูกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หลิน
โอเค
นี่
เออ
ของพี่โบ
นี่ของกูหมดเลย
<laughs> เอาถุงมาไป